ต่อไปนี้ เราจงมาปฏิบัติอานาปานสติกันสัก10 นาที ปฏิบัติอานาปานสติ จงนั่งให้สบาย นั่งสบายสบาย จะเป็นท่าไหนก็ได้ที่เหมาะกับท่าน แต่ให้หลังและคอตั้งตรง ค่อยๆหลับตาลง ผู้ที่ใส่แว่นตาก็ให้ถอดแว่นออกเสียในระหว่างการปฏิบัติ หุบปากไว้ แล้วเพ่งความสนใจทั้งหมดของท่าน ให้ไปจดจ่ออยู่ที่ตรงบริเวณทางเข้าช่องจมูก โดยให้มีสติรู้ มีสติรู้ทุกๆลมหายใจเข้า มีสติรู้ทุกๆลมหายใจออก ลมหายใจตามธรรมชาติ ลมหายใจปกติธรรมดา อย่างที่มันเป็นอยู่ อย่างที่มันเป็นอยู่ ถ้าลมหายใจยาวก็ให้รู้ว่ายาว ถ้าลมหายใจสั้น ก็ให้รู้ว่าสั้น ลมหายใจ ผ่านไปทางช่องจมูกซ้าย ก็ให้รู้ว่า มันผ่านไปทางช่องจมูกซ้าย หากมันผ่านไปทางช่องจมูกขวา ก็ให้รู้ว่า มันผ่านไปทางช่องจมูกขวา หรือหากมันผ่านทั้งสองช่องจมูก ก็ให้รู้ว่า มันผ่านทั้งสองช่องจมูก ขอเพียงให้มีสติรู้ โดยไม่ต้องทำอะไร เพียงแค่เฝ้าดูอยู่เท่านั้น คอยเฝ้าดู จงตื่นตัวตั้งอกตั้งใจ และคอยเฝ้าดูอยู่เสมอ จงมีสติอยู่กับลมหายใจตลอดเวลา ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก จงเพ่งความสนใจทั้งหมดของท่าน ให้ไปจดจ่ออยู่ตรงบริเวณทางเข้าช่องจมูก เสมือนหนึ่งเป็นยามเฝ้าประตู หรือเสมือนหนึ่งเป็นยามรักษาการ จงมีสติรู้ทุกๆลมหายใจ ที่ผ่านเข้าทางช่องจมูก และมีสติรู้ทุกๆลมหายใจ ที่ผ่านออกทางช่องจมูก จงตื่นตัว ตั้งอกตั้งใจ และคอยเฝ้าดู ท่านหายใจเข้า หายใจออก ลมหายใจตามธรรมชาติ ลมหายใจธรรมดาธรรมดา ไม่มีอะไรอื่น นอกจากลมหายใจเท่านั้น
ภวตุ สัพพ มังคลังภวตุ สัพพ มังคลังภวตุ สัพพ มังคลัง
ขอให้ทุกท่านจงมีความสุข จงมีความสุข จงมีความสุข